สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกปรากฏการณ์อินฟลูเอนเซอร์ไทย สอง คนครับ น่าสนใจมากๆ คือเหมือนอยู่กันคนละขั้วเลย คนหนึ่งอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม สอนธรรมะแบบเอ่อ hardcore ตรงไปตรงมา อีกคนคือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ราชินี Live Commerce ขายของเก่งมากยอดขายถล่มทลายคำถามคือ เอ๊ะ ทำไมคนที่ต่างกันขนาดเนี้ยถึงดังได้เหมือนกันในโลกดิจิทัล แล้วพอเขามาเจอกันเนี่ย มันบอกอะไรเราบ้าง วันนี้เราจะมาหาคำตอบจากข้อมูลที่เรามีกันครับ
ใช่ค่ะ คือเป้าหมายวันนี้เราอยากทำความเข้าใจกลยุทธ์จริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทั้งสองท่านนะคะ อะไรทำให้เขาดึงความสนใจคนได้เยอะขนาดนั้น คือในยุคนี้เนี่ยความสนใจมันเหมือนเอ่อสกุลเงินที่สำคัญสุดๆ ในโลกออนไลน์เลยนะคะ เพราะว่าแพลตฟอร์มก็ได้ประโยชน์จากเวลาที่เราใช้ไปกับมันเนาะ ไม่ว่าจะดูโฆษณาหรือข้อมูลที่เราให้ การเข้าใจกลไกนี้หรือที่เขาเรียก attention economy ในบริบทไทยเนี่ย คือสิ่งที่เราจะมาดูกันผ่านเคสของอาจารย์เบียร์กับเจนนี่ จากข้อมูลที่เรามีค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก่อนเลยไหมครับ คือข้อมูลพื้นฐานท่านก็น่าทึ่งนะ จบนิเทศ สื่อสารแบรนด์ เคยทำ marketing เอ่อรายได้เป็นแสน แล้วก็เคยเป็นหมอดูอีก เจ็ด ปี ก่อนจะมาทางธรรมะเต็มตัว จุดเปลี่ยนตรงนี้น่าสนใจนะครับว่าอะไรคือที่มาของการตื่นรู้ของท่าน
อืม แล้วการตัดสินใจเปลี่ยนทางครั้งนั้นนะคะ ก็นำมาสู่สไตล์การสอนธรรมะที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ คือเน้นความตรงไปตรงมา ดดดัน ไม่อ้อมค้อม ใช้ภาษาเข้าใจง่าย บางทีก็มีคำว่า มึงกู หรือมีกระโถนมาประกอบนี้ เพื่อกระตุ้นสติ คือเน้นแก่นธรรมแบบเพียวๆเลยไม่ปรุงแต่ง
แต่สไตล์ที่ดูแรงๆนี้ไม่ทำให้คนฟังเอ่อรู้สึกต่อต้านเหรอครับทำไมวิธีนี้มัน work มันเข้าถึงคนได้ยังไง
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่ดีเลย คือ ถ้าเราดูข้อมูลพฤติกรรมคนยุคนี้เนาะ จะเห็นว่าคนเริ่มเบื่อเบื่อไม่ค่อยเชื่อ สารที่มันดูประดิษฐ์ หรือโฆษณาที่แบบขัดเกลามาสวยๆ คนกลับโหยหาความจริง ความดิบ ความเรียว ความตรงไปตรงมา ซึ่งสไตล์อาจารย์เบียร์เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้เป๊ะ เหมือนท่านตัดเรื่องเยิ่นเย้อสื่อสารสิ่งที่ท่านเชื่อจริง ๆ ไม่แคร์ว่าใครจะชอบไม่ชอบ มันเลยเอ่อสร้างความน่าเชื่อถือได้แบบไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะกับคนที่กำลังหาคำตอบหาที่พึ่งจริงๆอะค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ มันคือความจริงใจแบบไม่ต้องมีฟอร์มเยอะ แล้วเรื่องการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลล่ะครับ ท่านเหมือนจะเน้น TikTok เป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ อาจารย์เบียร์ใช้ TikTok เก่งมากนะคะ ผู้ติดตาม สามจุดสี่ ล้านคนเนี่ย แล้วที่น่าสนใจคือการเติบโตส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากการที่ท่านโปรโมทเองด้วยซ้ำ แต่มาจากสิ่งที่เรียกว่า ยู จี ซี นะคะ User Generated Content คือคนที่ติดตามเขาเอาคลิปไลฟ์คลิปสั้นๆของท่านไปตัดต่อไปแชร์ต่อกันเองจนเป็นไวรัล
อื้อหือ
นี่คือพลังของการบอกต่อจริง ๆ ที่มาจากคอนเทนต์ที่มันโดนใจ ซึ่งก็ตรงกับที่ท่านเคยบอกว่าไม่ได้สนยอดไลค์ยอดแชร์ สนแค่ว่าให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ถ้ามัน touch ใจคนเดี๋ยวเขาไปบอกต่อกันเอง
แสดงว่าคอนเทนต์คือหัวใจเลย แล้วแก่นคำสอนหลักๆ ที่ท่านเน้นมีอะไรบ้างครับ พอจะสรุปได้ไหม
หลักๆ ก็คือการพึ่งตนเอง พึ่งธรรมะเป็นเรื่องสำคัญสุด มีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็การยอมรับความจริงของชีวิตค่ะ ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ท่านเคยพูดประมาณว่า ความสุขความทุกข์คือโทษของการมีชีวิต คือให้เราเผชิญหน้าความจริงไปเลย แล้วท่านก็มีมุมมองชัดเจนเรื่องคอนเทนต์ขยะด้วยนะคะว่า มันสะท้อนสังคมที่อาจจะเอ่อหมกมุ่นกับเรื่องบันเทิงผิวเผินไปหน่อย
ครับ แล้วในแง่รายได้ล่ะครับ สอนธรรมะด้วยขายของด้วย ท่านบริหารจัดการยังไง
อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือด้วย คือการสอนธรรมะเนี่ยไม่ว่าไลฟ์สดหรือจัดคอร์สปฏิบัติธรรม ท่านไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ใช้เงินบริจาคหรือค่าตัวไปบรรยายข้างนอกเข้ากองกลางเป็นค่าใช้จ่าย ส่วนรายได้ส่วนตัวของท่านมาจากการขายสินค้า พวกเสื้อยืด น้ำพริกอาหารแห้งอะไรพวกนั้น
อ๋อ แยกส่วนชัดเจน
ใช่ค่ะ การแยกส่วนแบบเนี้ยมันช่วยตอกย้ำว่าเจตนาหลักคือการเผยแผ่ธรรมะจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องธุรกิจเป็นหลัก
ชัดเจนมากครับ เอาล่ะ ทีนี้เราลองเปลี่ยนขั้วมาดูฝั่งที่เน้นธุรกิจเต็มๆบ้าง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนี่ คือปรากฏการณ์ Live Commerce ของจริงเลย
ใช่เลยค่ะ เคสเจนนี่นี่คือตัวอย่างการใช้ attention economy ได้แบบโอ้โห น่าทึ่งมาก จุดเปลี่ยนสำคัญคือการที่เธอรับมือกับดราม่าส่วนตัว เรื่องหนี้สินครอบครัว แล้วพลิกกระแสความสนใจนั้นน่ะ ให้กลายเป็นโอกาสทางธุรกิจครั้งใหญ่ได้ ใช้ความโปร่งใส การสื่อสารตลอดเวลา
อะไรคือเคล็ดลับอะไรคือกลยุทธ์เบื้องหลังครับเนี่ย
คือนักวิชาการเขาถอดรหัสเทศกาลเจนนี่ไว้นะคะ มีหลายปัจจัยมาก ๆ ที่ทำงานร่วมกัน อย่างแรกเลยชัดเจนสุด ๆ คือ Shoppertainment ไลฟ์ของเธอไม่ใช่แค่ขายของ แต่มันคืออีเวนต์บันเทิงเต็มรูปแบบเลย มีทั้งคุย เล่นเกม โชว์ แขกรับเชิญ มันตอบโจทย์คนไทยมาก ๆ ที่ชอบความสนุก ชอบมีส่วนร่วม ดูแล้วเหมือนดูวาไรตี้โชว์ไม่ใช่ดูโฆษณาอย่างเดียว
จริงครับ เหมือนดูโชว์มากกว่า แล้วมีอะไรอีกครับ นอกจากความสนุก
ปัจจัยต่อมาคือการสร้าง FOMO ค่ะ Fear of Missing Out ความกลัวตกขบวน อันนี้เธอทำได้ฉลาดมาก คือเปลี่ยนโมเดลค่าจ้างแบรนด์ จากคิดเป็นชั่วโมง มาเป็นช่วงสั้นๆ สิบ นาที แต่ค่าตัวสูง บวกคอมมิชชั่นต่อชิ้น
แค่ สิบ นาทีเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ การจำกัดเวลานี้มันสร้างความรู้สึกเร่งด่วนสุดๆ แบรนด์ก็ต้องอัดโปรแรงสุด คนดูก็กลัวพลาดดีลดีๆ ต้องรีบซื้อเลย มีข้อมูลว่าบางแบรนด์ยอมจ่าย แปด ล้านบาทเพื่อ สิบ นาทีนั้นนะคะ
โห สิบ นาที แปด ล้าน นี่พลัง FOMO ของจริงเลย แล้วเรื่องดึงคนดังมาร่วมไลฟ์ล่ะครับ อันนั้นช่วยยังไง
อันนั้นคือพลังของการ collab ค่ะ collaboration power การเชิญดาราดัง ๆ อย่างคุณอ้ำพัชราภา คุณหนุ่มกรรชัยมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ดึงแฟนคลับมารวมกันนะ แต่มันสร้างปรากฏการณ์ที่ดันยอดวิวให้สูงค้างตลอด ซึ่งตรงนี้สำคัญมากกับสิ่งที่เรียกว่าอัลกอริทึมของแพลตฟอร์ม พวก Facebook TikTok อะค่ะ
อัลกอริทึมที่เป็นระบบเลือกโชว์คอนเทนต์
ใช่ค่ะ เพราะยอดวิวสูงค้างมาก ๆ ระบบก็จะยิ่งช่วยดันไลฟ์นั้นให้คนเห็นมากขึ้นไปอีก เป็นวงจรที่ทรงพลังมาก
เข้าใจครับ แล้วที่บอกว่าเธอดีลธุรกิจกันสดๆ กลางไลฟ์เลย อันนั้นไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอครับ
นั่นแหละค่ะ อีกกลยุทธ์หนึ่ง ความ real ความโปร่งใส realness and transparency การดีลค่าจ้างค่าคอมให้เห็นสดๆเนี่ย มันอาจจะดูเสี่ยง แต่มันสร้างความฮือฮา สร้างความรู้สึกว่าเฮ้ยจริง ไม่เตี๊ยม ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเทรนด์ที่คนโหยหาความจริงใจที่เราคุยกันในเคสอาจารย์เบียร์นั่นแหละค่ะ แต่นำมาใช้ในบริบทการค้า แถมยังทำให้คนดูรู้สึกมีส่วนร่วม เหมือนรู้เบื้องหลังวงการด้วย
อ๋อ เป็นงั้นไป
แล้วก็สุดท้ายค่ะ การตลาดที่เน้นเรื่องเล่า Gimmick Centric Marketing คือกลยุทธ์เธอไม่ได้เริ่มที่ตัวสินค้า แต่เริ่มจากเรื่องที่คนอยากตาม ไม่ว่าจะเป็นดราม่า การสร้าง FOMO การสร้างอีเวนต์ใหญ่ๆ พวกนี้มันดึงความสนใจได้ก่อน แล้วค่อยขายของ ซึ่ง work มากกับตลาดบ้านเรา
นอกจากตัวเจนนี่เองแล้วทีมงานก็มีส่วนสำคัญมากด้วยใช่ไหมครับ เห็นมีพูดถึงคุณบูมเทกระทะ คุณยิว สามี
แน่นอนค่ะ ข้อมูลก็บอกว่าทีมงานสำคัญมาก ช่วยสร้างบรรยากาศให้สนุกเป็นกันเอง ไลฟ์มันเลยไหลลื่น ไม่น่าเบื่อค่ะ
แล้วผลกระทบในภาพรวมต่อวงการอีคอมเมิร์ซบ้านเราล่ะครับ มีมุมมองยังไงบ้าง
มีประเด็นน่าสนใจคือการที่ Live เจนนี่ มียอดวิวสูงค้างนานๆ จากการมีคนดังมาเนี่ย มันส่งผลดีไปถึงแบรนด์เล็กๆ ที่ได้คิวไลฟ์ต่อจากช่วงพีคด้วยนะคะ เพราะเขาก็จะได้รับอานิสงส์จากยอดวิวที่ยังสูงอยู่ เหมือนได้โปรโมทฟรีไปเลย
อ๋อ เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนแบรนด์ที่จ้างเจนนี่ นอกจากยอดขาย ก็ยังได้คลิปไลฟ์ไปตัดต่อทำการตลาดต่อได้อีก เรียกว่า win-win หลายฝ่าย
เธอยังมองไปถึงออฟไลน์ด้วยนี่ครับ ประกาศจัดงาน Festival Live Market by ยู เจน ทั่วประเทศ อันนี้น่าสนใจ
ใช่ค่ะ ก็น่าจับตาดู แต่ก็มีมุมมองเชิงวิชาการที่เขาตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะคะ ถึงผลกระทบอีกด้าน เช่นเรื่องภาระหนี้ครัวเรือนที่อาจจะเพิ่มขึ้น จากการรูดบัตรซื้อของตามกระแส หรือเพราะ FOMO รวมถึงเรื่องขยะที่อาจจะเกิดจากสินค้าที่ซื้อมาโดยไม่ได้ต้องการจริง ๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สังคมต้องมองควบคู่กันไปค่ะ
ครับผม เอาล่ะ เราเห็นภาพความสำเร็จของทั้งสองขั้วชัดเจนแล้ว ทีนี้มาถึงจุดที่เอ่อน่าทึ่งสุดๆ และอาจจะเหนือความคาดหมายของหลายคน คือตอนที่อาจารย์เบียร์ไปปรากฏตัวในไลฟ์ของเจนนี่ โอ้โห มันเหมือนแบบขั้วบวกขั้วลบมาเจอกันชัดๆเลยนะ ผู้สอนให้ปล่อยวาง ไปอยู่ในศูนย์กลางการบริโภค
ใช่ค่ะ มองเผินๆอาจจะดูขัดแย้งมากๆ แต่ถ้าเราวิเคราะห์ในเชิงกลยุทธ์ตามข้อมูลที่เรามีนะคะ นี่คือการวางแผนด้านสื่อที่คำนวณมาอย่างดีเลยค่ะ เฉียบคมมากๆ ไม่ใช่การทิ้งหลักการ แต่เป็นการใช้แพลตฟอร์มและโอกาสที่ทรงพลังที่สุดในการเข้าถึงคน
ผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่าขนาดนั้นเลยเหรอครับ กับการไปปรากฏตัวครั้งนั้น
ข้อมูลบอกว่าอาจารย์เบียร์จ่ายค่าธรรมเนียมไปร่วมไลฟ์ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท ผลตอบแทนทันทีเลยนะ คือยอดขายน้ำพริกของท่านเองทำได้ราวๆ สอง ล้านบาทในไลฟ์นั้น
โอ้โห จาก สองแสนห้าหมื่น เป็น สอง ล้าน
แต่ที่สำคัญกว่าในระยะยาวคือ engagement ค่ะ การมีส่วนร่วมการเข้าถึง มันพุ่งมหาศาล อาจารย์เบียร์เองก็พูดชัดนะคะว่า นี่แหละคือสิ่งที่มึงได้จากการที่ไปหาเจนนี่ คือ engagement การเข้าถึงการมองเห็น คนมันตามมานะมึง เนี่ย เรียกว่าต่อยอด ซึ่งพิสูจน์ได้เลยจากยอดวิวไลฟ์สดของท่านเอง ที่เพิ่มจากปกติประมาณ หกพัน คน กลายเป็น หมื่นสี่หมื่นห้าพัน คนทันทีหลังจบไลฟ์กับเจนนี่ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าเป้าหมายหลักอาจจะไม่ใช่แค่น้ำพริก สอง ล้าน แต่คือการเข้าถึงคนกลุ่มใหม่ๆ เพิ่มการมองเห็นให้สารที่ท่านต้องการสื่อจริง
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการตอกย้ำแนวคิดหลักที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเลยว่า ความสนใจคือสกุลเงินสำคัญยุคนี้ อาจารย์เบียร์มองว่าการจะสื่อสารธรรมะให้ถึงคนหมู่มากได้เนี่ย ด่านแรกคือต้องทำให้คนเห็นและได้ยินก่อน การไปไลฟ์กับเจนนี่ซึ่งมีคนดูมหาศาล คือวิธีที่ทรงพลังสุดๆ ในการได้ความสนใจนั้นมา แล้วค่อยนำมาต่อยอดสื่อสารเนื้อหาหลักของท่าน และที่น่าสนใจอีกคือ ในไลฟ์นั้นอาจารย์เบียร์ยังแสดงความเห็นปกป้องเจนนี่จากดราม่าต่างๆ ด้วยนะคะ มองว่าเป็นความเสี่ยงทางธุรกิจ
ใช่ใช่ ผมเห็นอยู่
การทำแบบนั้นนอกจากจะสะท้อนความตรงไปตรงมาตามสไตล์ท่านแล้ว ยังช่วยสร้างความเชื่อมโยงกับฐานแฟนคลับเจนนี่ได้อีก เป็นกลยุทธ์ที่ซับซ้อนและได้ผลหลายต่อมากค่ะ
สุดยอดจริง ๆ ครับ ทีนี้ลองมาสรุปกันหน่อยครับว่า จากเรื่องราวทั้งหมดของอาจารย์เบียร์และเจนนี่ แล้วก็จุดที่เขามาเจอกันเนี่ย เราได้บทเรียนหรือข้อสรุปสำคัญอะไรบ้าง เกี่ยวกับภาพรวมอินฟลูเอนเซอร์สื่อยุคนี้ครับ
อืม ดิฉันคิดว่าเราสังเคราะห์บทเรียนสำคัญสำคัญได้หลายข้อเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือพลังของความจริงแท้ ความเรียว ความไม่ปรุงแต่งเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ดิบๆของอาจารย์เบียร์หรือความโปร่งใสของเจนนี่ สิ่งเหล่านี้มันสู้กับความเบื่อโฆษณาแบบเดิมๆได้ แล้วก็สร้างความผูกพันกับคนดูได้จริง ๆ เหมือนคุยกับคนจริง ๆ แม้จะผ่านจอก็ตาม
อืม จริงครับ ความจริงใจนี่สำคัญสุด
ประการที่ สอง e-commerce กลายเป็นวัฒนธรรมบันเทิงไปแล้ว Shoppertainment แบบเจนนี่ ชี้ว่าการซื้อของออนไลน์ข้างหน้ามันไม่ใช่แค่เรื่องราคา เรื่องโปร แต่มันคือการสร้างประสบการณ์ร่วมที่สนุกเร้าใจ ให้คนดูรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของอีเวนต์นั้นๆ
ครับ การช้อปปิ้งกลายเป็นอีเวนต์
ประการที่ สาม ความเข้าใจแพลตฟอร์ม และการมองความสนใจเป็นสินทรัพย์ คือกุญจาทั้งสองท่านเก่งเรื่องนี้มาก เขาเข้าใจแพลตฟอร์มที่ใช้ TikTok Facebook Live รู้ว่าจะทำยังไงให้คนเห็น รู้จักอัลกอริทึม แล้วก็รู้วิธีลงทุนด้วยความสนใจเพื่อเป้าหมายตัวเอง ไม่ว่าจะเผยแพร่ธรรมะ หรือขายของ
การใช้ attention เป็นเครื่องมือ
และสุดท้ายคือการเข้าใจจิตวิทยาคนไทย ทั้งคู่สำเร็จเพราะเข้าถึงความต้องการลึกๆบางอย่างได้ อาจารย์เบียร์ตอบโจทย์คนหาที่พึ่งทางใจแบบตรงๆ ไม่ต้องอ้อม ส่วนเจนนี่ตอบโจทย์ความบันเทิง ความคุ้มค่า ความกลัวตกกระแส การสร้างชุมชนในไลฟ์อะไรแบบนั้นค่ะ
เป็นบทสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ ทั้งเรื่องความจริงใจ การค้าที่เปลี่ยนไป ความสำคัญของแพลตฟอร์ม แล้วก็การเข้าใจคนดู
แต่ก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่น่าชวนคิดต่อยอดจากเราคุยกันมาทั้งหมด คือข้อมูลมันชี้ชัดว่าทั้งอาจารย์เบียร์และเจนนี่เนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐกิจแห่งความสนใจมากๆเลย แต่คำถามที่น่าคิดคือ การที่เรามุ่งเน้นจะจับ แล้วก็รักษาความสนใจคนไว้ตลอดเวลาแบบเข้มข้นสุดๆ เนี่ย ไม่ว่าจะเพื่อธรรมะหรือเพื่อการค้า มันกำลังค่อยๆ ปรับเปลี่ยนธรรมชาติของคุณค่าที่ส่งมอบไปโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าคะ การที่รูปแบบนำเสนอมันต้องเร่งเร้า ต้องมีส่วนร่วม ต้องทัชใจตลอดเวลา มันกำลังทำให้แก่นสาระจริง ๆ ไม่ว่าจะธรรมะหรือสินค้า ถูกปรับเปลี่ยนไปเพื่อให้เข้ากับภาชนะ คือสื่อหรือเปล่า แล้วมันกำลังทำให้เส้นแบ่งระหว่างการให้ความรู้ การสร้างแรงบันดาลใจ กับการขายของ มันยิ่งเบลอ ยิ่งเลือนรางลงไปอีกไหมในระยะยาว
โอ้โห เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดตามกันได้ได้น่าสนใจจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้การเจาะลึกของเราก็คงต้องจบลงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามครับ